คลิปนี้พามาชมรถตู้กันค่ะลูกค้านะคะ หน้ายาวค่ะ ใครตามหาหน้ายาวอยู่ลูกค้า รถมีให้เลือกเพียบเลยนะคะ สต็อกแน่นมีหลายสาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพ สาขาสุราษฎร์สองสาขา มีทั้งหมดสามสาขานะคะลูกค้า จังหวัดสุราษฎร์เรามีสองสาขาเลยนะคะ แต่ละสาขาใหญ่ไม่แพ้กันเลย สต็อกรถแน่นทุกสาขา ส่วนกรุงเทพอยู่สาขาหนองจอกมีนบุรีค่ะลูกค้านะคะ รถที่คัดมาให้เป็นรถปลดระวางนะคะ เกรด A วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ตอนนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาเลยค่ะลูกค้านี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะคะ โชว์รูมใหญ่ไว้ใจได้นะคะ สาขาที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ จะเป็นสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สาขานี้เรามีศูนย์บริการด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นศูนย์บริการทีมช่างมืออาชีพ ตรวจเช็ครถทำรถเบื้องต้นมีเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไว้ใจได้เลยนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็น หน้ายาวนะคะ ลูกค้าเรามีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวน้องเอพามาชมในส่วนของหน้ายาวนะคะ ที่จอดอยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันทีละคันค่ะลูกค้านะคะ คันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็น เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสีขาวเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะลูกค้านี่นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ เรียกได้ว่าปีใหม่นะคะ รถมือเดียวค่ะ เป็นรถปลดระวางนะคะ ลูกค้าวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ที่คัดมาก็จะเป็นรถปลดระวางนะคะ คัดของหน่วยงานที่วิ่งน้อยมาให้นะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไม่เดิมนะคะ เราไม่เอาเข้าค่ะลูกค้า คัดแต่รถเดิมๆเกรด A นะคะ เพราะว่าเรารับประกันหลังการขาย รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาหนึ่งล้านสองแสนนะคะ แปดพัน บาท เดี๋ยวน้องเอให้ดูภายในนะคะ ในส่วนของตัวสีค่ะ เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะโคมไฟหน้าใสแจ๋วค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของยางเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยค่ะลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้นะคะก็จะได้นะคะในส่วนของยาง เดี๋ยวนะคะ มาดูปียางกันนะคะ นี่ค่ะยางปี สองพันยี่สิบสี่ ฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันค่ะลูกค้านะคะ สภาพฟิล์มก็คือไม่มีรอยขาดนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เบาะสีเทานะคะ คันนี้คอนโทรลหน้าก็จะประมาณนี้เลย หลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ หัวน็อตทุกตัวขอบประตูต่างๆ ก็คือดึงดูได้หมดนะคะ ลูกค้านี่เลย เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ สำหรับด้านในค่ะลูกค้าคันนี้เป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ วี ไอ พี สามแถวเบาะหนาๆใหญ่ๆนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะติดกันแบบนี้นะคะ ผ่ากลางให้นั่งได้สี่คน แล้วก็สามเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ สิบที่นั่งเลยค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ ใครที่สนใจ สีขาวเกียร์ออโต้ก็สามารถทักทายขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า มีกล้องให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะก็สามารถวางกระเป๋าอะไรได้นะคะมีพื้นที่ให้นะคะลูกค้าแล้วก็พวกอุปกรณ์แม่แรงติดรถต่างๆน้องเอก็มีมาให้ครบนะคะ สนใจสีไหนก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะลูกค้ามีให้เลือกทั้งสองสีนะคะ นี่คันนี้ค่ะลูกค้ามีมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หลัง เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี แอล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าสีเทาเดิมโรงงานนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลค่ะลูกค้านะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ สีแล้วก็ไฟหน้านะคะ โคมไฟใสแจ๋วค่ะฟิล์มเดิมโรงงานค่ะลูกค้าในส่วนของภาษีพรบเราต่อให้ก่อนออกทุกคันนะคะ ยางใหม่ค่ะลูกค้า นี่เลยนะคะ ถุงยังไม่ได้แกะเลยค่ะลูกค้ารถใหม่มากนะคะ สำหรับนะคะเบาะตอน หลังตอนกลางนะคะก็เป็นเบาะหนังสามแถวปูพรมมาให้อย่างสวยเลยลูกค้านะคะเบาะตอนหลังนั่งได้สามคนนะคะสาม สาม สามนะคะเป็นเก้าที่นั่งนะคะ ม่านมีมาให้เรียบร้อยเบาะหนาๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจเกียร์ธรรมดานะคะจัดคันนี้ได้เลยค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะลูกค้าเซ็นเซอร์หลังอันนี้เลยสี่จุด ด้านหลังก็มีที่วางสัมภาระให้นะคะลูกค้า สามารถวางกระเป๋าวางของได้เยอะอยู่นะคะนี่ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาจ้าเดี๋ยวเราไปที่คันถัดไปกันต่อเลย นะคะมาเลยค่ะ แต่ละสาขารถเยอะนะคะแต่เพราะว่าวันนี้วันดีนะคะรถปล่อยไปหลายคันนะคะ เมื่อเช้าก็เพิ่งมารับไปคันหนึ่งตอนนี้ก็นี่เลยค่ะกำลังล้างอยู่ก็มีค่ะลูกค้าใครที่สนใจก็ทักได้ออกได้ทุกจังหวัดนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้าไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะคะราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพัน บาทนะคะ ให้ดูความสวยของตัวรถค่ะสีเดิมนะคะมีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหินจนหนักที่ความน้ำท่วมไม่เอามาขายนะคะลูกค้า ฟิล์มเดิมโรงงานเหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าเกียร์ออโต้ นี่นะคะคันนี้เก้าที่นั่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าแถวหลังสี่นะคะแถวสอง สามเป็นเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะคะตรงนี้เว้นทางขึ้นลงให้สะดวกสบายนะคะ มีทีวีให้ด้วยนะคะคอนโทรลกลางก็ประมาณนี้นะคะที่ทุบกระจกนะคะแล้วก็ถังดับเพลิงเรามีให้ทุกคันค่ะลูกค้า ใครสนใจคันไหนชอบเบาะแบบไหนภายในแบบไหนก็สามารถโทรหาเซลล์เอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ค่ะลูกค้านะคะ สนใจสีไหนก็ทักทายสอบถามได้เลยออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยมีบริการส่งรถให้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดคันนี้กันค่ะ คันนี้ วี ไอ พี เต็มทั้งคันนะคะลูกค้า เบาะ วี หลังคา วี เต็มระบบนะคะแอร์ไมโครบัสหน้าหลัง นี่ค่ะลูกค้าเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะลูกค้า วี ไอ พี เต็มระบบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเบาะสวยด้วยนะคะเบาะสีเบจ ภายในคือสว่างไสวนะคะเข้ามาให้ดูถึงความใหม่ของตัวรถนะคะลูกค้า ตรงนี้ก็ถ้าไม่มีใครนั่งก็เป็นที่วางแก้วได้นะคะ พับขึ้นไปก็นั่งได้อีกที่หนึ่งนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ วี ไอ พี Air Micro Bus ค่ะเบาะ V หลังคา V ด้านในก็จะมาพร้อมกับเบาะนะคะสีเบจ สามแถว หลังคา วี ไอ พี Air Micro Bus ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้านะคะ เบาะแถวหลังผ่าแยกนะคะ สามสามสามเก้าที่นั่งนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะสเปคไหนก็สามารถปรึกษาเซลล์เอได้เลยนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพเอกสารที่ใช้ขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะลูกค้า ผู้ซื้อทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะออกได้หมด ทำสวนทำไร่รับเหมาก่อสร้างค้าขายนะคะถ้าอยากจะมีรถตู้ไว้ใช้งานนะคะ รับส่งนักเรียนทำทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆสามารถปรึกษาเซลล์เอกันเข้ามาได้นะคะลูกค้า เงื่อนไขง่ายๆค่ะอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อยนะคะสี่เดือนห้าเดือนถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกินหนึ่งปีผ่อนตรงก็สามารถออกรถได้นะคะลูกค้าส่วนลูกค้าออนไลน์ถ้าสนใจรถโทรหาน้องเอ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ขอรูปรถเช็คเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้ถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัท สามพัน นะคะรถตู้ จองเสร็จนะคะถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์เราจะมีเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ เซ็นสัญญานะคะ ถ้าไม่ผ่านเราคืนมัดจำให้ ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการส่งนะคะ ลูกค้าออนไลน์ ถ้าเกิดว่ารถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปก ช่างดูแล้วว่าไม่เป๊ะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้ค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ลูกค้า โชว์รูมใหญ่ไว้ใจได้นะคะ รถได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ผ่านการตรวจโดยบริษัทนอกทีเชอร์นะคะ ลงขายในเว็บไซต์รถโดนใจด้วยนะคะ ตรวจ สองร้อย กว่าจุด ลูกค้าสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ค้นหาเว็บไซต์รถโดนใจนะคะ โครงสร้างรถคานรถเรียกได้ว่า สองร้อย กว่าจุด เราตรวจไว้เพื่อให้ลูกค้าได้ดูนะคะ มั่นใจกันได้เลยนะคะ สนใจก็ทักมาปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลล์เอ เสรีไทยรถสวยค่ะ